ตอนนี้เครื่องนะ จะดังก็ต่อเมื่อเราต้องการคำตอบอะไรบางอย่างนะฮะเครื่องมันก็จะดังนี่ไงเห็นไหมเห็นไหม
ที่เขาเล่าว่าที่มันคันมือ
ว่า
เป็นเพราะ มือ สองมือนั้นที่มันทำ ตีน สอง ที่มันทำกูปูอย่างเงี้ย
มือสองมือที่ตีกูใช้คำนี้ได้ไหม
มือสองมือ ที่มันทำกู
มือสองมือที่เหี้ยที่ทำกู
กับตีนสองตีน
ตีนสองตีนที่เหี้ย
ที่ทำกู
ที่ทำกู นี่เขาด่านะ ตอนนี้นะเห็นไหมเหมือนเขาตอบรับนะฮะเหมือนเขาพยายามตอบรับด้วยเนี่ยเห็นไหมด้วยสัญญาณเครื่องตลอดเวลานะความรู้สึกผมนะผมรู้สึกถึงตรงเนี้ยบางอย่าง คุณออฟว่าไงคุณออฟคุณว่าไง ตอนที่
ตั้งแต่พี่นุ้ยนั่งแล้วอยากจะบอกให้พี่นุ้ยขยับมา
นุ้ยนั่งอ่ะ ใช่ ผมขออนุญาตนะผมขออนุญาตนะ
คือหนูอะไม่เอาไม่กล้าไม่กล้า
นี่นะตรงนี้นะ ทางนุ้ยเขาจะยืนอยู่ด้านนี้นะฮะ
ใช่ตอนแรกพี่นุ้ยนั่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมหนูจะบอกว่าพี่นุ้ยขยับมาแต่เดี๋ยวกลัวไม่เข้ากล้อง
ใช่นั่งอยู่นี่ ตรงนี้เนี่ยคือมันมีอะไรบางอย่างอยู่คุณอ๊อฟ
ตรงนี้ใช่ไหม
อืม
ใช่หนูเห็นก้อนตรงนี้แหละ
อืม
ผู้ชาย
คืออะไร คืออะไร
ผู้ชายตัวอย่างเงี้ย
ฮะ
ผู้ชายตัวใหญ่ๆ
ผู้ชายตัวใหญ่
กิน
หืม ยังไงครับ
จะเรียกกันดีพี่เจเคยได้กินคนแก่ไหมคะ
ห้องเก็บของเคยเป็นห้องอะไรอะครับ
เก็บของธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรครับ
ก็จะมีกล่อง
ครับผม ใช่ครับ
ซึ่งเป็นงานที่เขาทำ
อ๋อในนั้นมีที่นอนอาม่าครับ
อุ้ยนี่ไงใช่ไหม
ฟูกอะครับสีแดงๆอะครับผม
มีฟูกอาม่าอยู่ตอนนี้คุณออฟได้กลิ่นคนแก่อยู่ในห้องนี้นะครับ
อะไรวะ
ไม่มีอะไรนะ
ไม่มีค่ะ ตู้กล่องอะไร
ผมขออนุญาตนะฮะตรวจเช็คด้วยนะฮะ
อันนี้คือจะปิดเสียงไว้เหรอคะ
ปิดเสียงไว้ฮะ
แถวนั้นมันน่าจะมีอยู่แล้วล่ะพี่
อันนี้มันคือบริเวณด้านหลังเลยแหละครับก็คือที
ใช่ คือมันน่าจะมี่
มันตีตาตีตาอยู่ด้านหลังตั้งนานแล้วนะ ด้านหลังที่บอกว่าเป็นพื้นที่รกร้างนะฮะ
ใช่
บริเวณนี้นะฮะนี่เห็นไหมไม่หยุดเลยฮะ เอาอย่างนี้คุณเห็นอะไรไหมตอนนี้
ถ้าเห็นก็คือเนี่ย
ด้านนอกทั้งหมดเลย
อืม
ด้านนอกบ้านทั้งหมดเลย
อืม
ที่คือด้านหลังที่เยอะๆถูกไหม
อืม ใช่ค่ะ
อ่าฮะ ตอนนี้เราเข้ามาอันนี้คือห้องของ
พี่โชค
พี่โชค
ครับ กับแฟนผมนอนที่นี่ครับ
อ่าฮะ
ครับผม
รู้สึกพลังงานที่อยู่ด้านหลังเต็มไปหมดเลย
ใช่
อ่าฮะคราวนี้เนี่ย พอเจอพลังงานด้านนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นจะส่งผลยังไง
นอนไม่หลับ
นอนไม่หลับ
ใช่
และแน่คือเป็นหนูหนูก็นอนไม่หลับ
อืม
ครับ
รู้สึกโดนกวนทั้งคืนตลอดเวลา
อืม
อ่า
ไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดวิธีการหนึ่งยังไงก็โดนกวนแน่นอน
อืม
เพราะเขาต้องการที่อยู่อ่ะ เขาก็มาขอเออ
เขาต้องการที่อยู่ ใครต้องการที่อยู่คำว่าต้องการที่อยู่
เนี่ย
ข้างนอกนั้นแปลว่าที่แฟ
ใช้คำว่าบรรดาได้ไหม
นฝันนี่คือ นอนอยู่ห้องนี้เหรอ
นอนห้องนี้ครับนอนห้องนี้ครับผม
ก็คือฝันว่าขอมานอนด้วยขอมาอยู่ด้วยก็คือห้องนี้หมดเลย
ใช่ ใช่ ใช่
นั่นคือสิ่งที่อยู่ข้างนอกอันนี้กรณีหนึ่งนะเพราะฉะนั้นน่ะ ตอบคำถามของสิ่งที่แฟนเจอก่อนแฟนฝันบ่อยไหม
บ่อยครับผมใช่
ก็เขาทำบุญใส่บาตรทุกวัน
ใช่เขาทำบุญใส่บาตรทุกวัน
อ่าฮะเขาก็เลยเจอเงี้ยเหรอ
เขามีบุญไง
อ่า
พวกนี้เขาก็จะมาขอส่วนบุญที่เขาเรียกว่าขอส่วนบุญนะคะ
อ่าฮะ
เพราะว่าเขาจะไปสู่ในภพภูมิที่มันควรจะเป็น
อืม
มันเป็นพื้นที่อาถรรพ์โดยพื้นที่
พื้นที่โดยอาถรรพ์คือสถานที่เนี่ยมันทำให้อาถรรพ์ถูกไหม
ใช่ใช่ครับ
สิ่งแวดล้อมในพื้นที่ดีกว่าถูกไหม
เออไม่ในพื้นที่แบบเนี้ยเราเรียกว่าเป็นพื้นที่ชายธงพี่
อ่าอ่า
อ๋อไม่ใช่
พอเป็นพื้นที่ชายธงเนี่ย
ครับ
โบราณก็ถือ
อืม
ว่าเวลาพวกพลังงานวิญญาณภูตผีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เวลามันมากระแทกแรง
ครับ
มันเป็นพื้นที่คำว่าชายธงที่มันไม่ดีเพราะเวลาชายธงเนี่ยคือมันไม่นิ่ง
อืม
เพราะฉะนั้นในตำแหน่งเนี้ยมันตำแหน่งหลังบ้านเป็นตำแหน่งหลังพิง
อืม
เพราะฉะนั้น อาจจะลองถามบ้านเราบ้านข้าง
และข้างๆทางโน้น
ข้างโน้นน่าจะมีวูบวาบ
อืม อืม
บ้างแต่บางทีเขาอาจจะจัดบ้านไม่เหมือนกันก็อาจจะไม่เจอ
อือฮึ แล้วมันไม่ได้คิดแค่พื้นที่อาถรรพ์มันเป็นพื้นที่ตามชัยภูมิที่อาจารย์เต้บอกว่าฮวงจุ้ยของบ้านห้องที่1ห้องที่2 และห้องที่3
ใช่ สอง มันโดน
มันยิ่งเสริมเข้าไปใหญ่
ใช่
แล้วคุณอ๊อฟบอกเลยว่าตรงนี้เยอะไปหมดเลยถูกไหม
อืมนั่นเลยตรงเนี้ย
โอเคคราวนี้ตรงในส่วนของแฟนมีอะไรอยากจะให้ช่วยเหลือเรื่องอื่นไหมกับเรื่องของสิ่งที่มองเห็นเพราะว่าคิดว่าน่าจะเกิดจากการนอนห้องนี้
ใช่
อืม ก็ มันคงเลือกไม่ได้มั้งครับ <laughs> เพราะว่ามันตัดสินใจที่จะนอนตรงจุดนี้แล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ถ้าสมมติไม่นอนตรงนี้ ก็จะจบปัญหาเรื่อง
การเจอนู่นนี่นั่นไป
การเจอแต่นอนห้องนู้นก็เจอนะ
เจอครับเจอ
ก็เพราะเป็นจุด1 2 3
ครับ
คราวนี้ครับสิ่งที่ออฟเจอคือ ผู้หญิงคนหนึ่ง นั่งอยู่บนเตียง
อืม
ผมหยิก ตัวดำ แล้วเขาบอกว่า คุณโชค ไปทำเขาไว้ สองมือสองตีน นี่เดี๋ยวว่ากันว่ามาจากไหนเพราะว่าเมื่อกี้เนี้ยคุณออฟให้คำตอบมาแล้วว่าเขามาจากไหนในเทปรายการเดี๋ยวเราไปคุยกับเขากัน
ครับ
ไปครับ ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยตอนนี้ก็ยังนั่งอยู่บริเวณนี้นะฮะ นั่งหันหน้าไปด้านนี้
ใช่
ตอนนี้ลักษณะ ตอนนี้เขาเป็นยังไง
เหมือนเดิมทุกอย่างเลย
เหมือนเดิมทุกอย่างคือ
หน้านิ่งๆแต่ว่าคือมันมีความแบบ
ขออนุญาตนะครับ นี่พีคระดับ10นะครับ เขาโกรธเหรอ
กดสิ
หมูแดงปี
นี่เขาพีคระดับ10นะ
แต่ตรงนี้ ลูกชายนอนนะ
ใช่ครับ
แต่ว่าเขานั่งมองคุณโชคที่นอนห้องนู้นอยู่ เขาบอกว่า
คราวนี้เดี๋ยวคุณออฟจะเล่าให้ฟัง
เขาจำฉันไม่ได้
เขาจำฉันไม่ได้เอาแล้วอันนี้คือคุณออฟกำลังพูดถึงอดีตชาตินะ
อ่าใช่ใช่
โอ้โห
มาแล้วนะอดีตชาติผมบอกตลอดนะว่าผมไม่ชอบเรื่องนี้เพราะมันไปสืบหาไม่ได้
เออ
เพราะพี่โชคแกบอกว่าเป็นภาพในสมัยรัชกาล
นั่น
ครับ ในราชการเลยเหมือนเปิด
เออ
ประตูไปปุ๊บ เฮ้ยแล้วร่างก็อย่างที่บอกมันพุ่งออกไปแล้วพุ่งไปปุ๊บ ผู้หญิงสองคนวิ่งเข้ามาชนหน้าผมผมหยิก คือหน้า เหมือนยักษ์เหมือนอะไรอ่ะ มันน่ากลัวครับผมเครียดแค้นผม
แล้วผู้หญิงอีกคนหนึ่งผมหยิกหรือผมตรง
ทั้งคู่ครับ
ทั้งคู่ผมหยิกเหมือนกันเลย
ใช่ทั้งคู่เลย
หน้าตาคล้ายกันไหม
คล้ายกันครับ
เอาแล้ว
ไม่เกิน 3-4 อาทิตย์อะแม่อาม่าก็เสีย
นั่นแหละอย่างที่หนูบอกอ่ะ
มาเจอผมที่ไหนครับ
เจอที่ไหน
เจอที่ไหนครับ
ก็เจอที่ฝันน่ะ
ฮะ
แต่ใช้เวลาในการตามนานหน่อย
อุ้ย
อือหือ
เพราะว่าเขาไม่ได้มีบุญเลย
คุณกำลังจะบอกว่าระหว่างฝันจิตหนึ่ง ไป
อ้าวอยู่แล้วเป็นภวังคจิต
และไปเจอระหว่างที่ มันไปเจอกันระหว่างที่ฝัน
วันที่ฝันนานไหมคะ
กับนี่แหละครับจาก
ฝัน
อ่า
ที่บ้าน
ครั้งแรก
นานครับนาน
ใช่เพราะนานมาก
นานมาก นานมาก ผมก็งงงว่าทำไมผมกลับมาฝัน
เขาก็บอกว่าเขาตามได้เขาตามเจอนานมากแต่นานของเขากับนานของเรามันไม่เท่ากันไง
อืม
นานของเราคือมันเป็นปีไงแต่
ครับ
อืม
นานของเขาเป็นแค่ไม่กี่เดือนเองอ่ะ
ครับแต่ผมเป็นปี
อืม
อืม
โอ้หลายปีเลยอ่ะ
เขาว่าไงบ้างคุณลองเล่าเรื่องให้ฟังหน่อย
ก็เขาบอกว่าเขามีอยู่สองคนพี่น้องค่ะ
ครับ
โอ้ยคือคนหนึ่งก็เป็นปกติดีแหละ หมายถึงสตินะปกติดีแต่ว่า หน้าตาก็ขี้ริ้วขี้เหร่โอ้ยขอโทษ
โอ้ปีดปีดปีด
โกรธเหรอ
ปีด
โกรธเหรอ
ก็หน้าตาก็ไม่ได้สวยตามยุคสมัยนั้น
อ่า
แต่คนน้องอ่ะ สติไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่ค่ะ พี่โชคเองนะตอนนั้นก็คือเป็นหนุ่มที่มีหน้าที่การงานดีละมีหน้าที่การงานใส่สูทอะ หล่อเลยล่ะ นั่นแหละค่ะ คนน้องชอบแต่คนพี่ก็รู้สึกเฉยๆเพราะรู้สึกว่าต้องการดูแลน้องมากกว่า แต่คือไปสองคนนี้ไปไหนก็ไปด้วยกันตลอดค่ะ จนคุณโชคเองอ่ะ ดันไปพลาด ตกล่องป่องชิ้นกันเข้า
กับผู้หญิงคนหนึ่ง
กับคนน้อง
กับคนน้อง ได้กันเงี้ยเหรอ ใช่ป่ะ แล้วไงต่อครับ
แล้วด้วยที่ตัวเอง มีหน้าที่การงานนะคะ มีหน้าที่การงานที่ดีมี สังคมแวดวงใดๆพวกนี้ ก็รู้สึกว่าฉันจะมี คู่เป็นแบบนี้ไม่ได้ หมายถึงเป็นแบบสติไม่สมประกอบอย่างนี้ไม่ได้
อือฮึ
ก็เลยทำการ สองมือสองตีนนั่นแหละ
อืม
จนสะบักสะบอมอ่ะ คนพี่เดินเข้ามาเห็นคือตามหาน้องอยู่แล้วอะค่ะพอเข้ามาเห็นก็คือจะช่วยน้อง
อืม
แต่ก็โดนกระทำเหมือนกันแต่โดนกระทำหนักหน่อยคือโดนเอา มันจะเป็นก้อนหินหรือก้อนอะไรไม่รู้หรือกระถางหรืออะไรไม่รู้ล่ะทุ่มลงไปที่หัว
อืม อุ้ย
จนกระทั่งเสียชีวิตทั้งสองคน